สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุลมนะคะ กุมภ์เมถุนแล้วก็ตุลนะสำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ โอเคเรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ความรัก ฝั่งตัวคุณเองนะคะ สถานการณ์จะเป็นยังไงในเดือนกันยายนนี้ Judgment 8 ถ้วย 5 ถ้วยนะคะ พูดถึงบางคนที่เพิ่งจบ กันไปได้ไม่นานนะคะ หลักๆเลยเนาะจะเด่นๆเลยนะคะ จะเป็นชาวธาตุน้ำนะ ที่เป็นคนเก่าของคุณหรือ เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความคิดและความรู้สึกของคุณนะคะธาตุน้ำ ได้แก่มีน กรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ มันเป็นการตัดจบ เพื่อ นะคะในสถานการณ์มันเหมือนเพื่อที่จะได้ให้เดินต่อ มันถึงจุดที่มันเต็มน้ำเต็มแก้วทุกอย่างมันจบแล้วหรือเกี่ยวกับ ความจริงบางอย่างปรากฏแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้นะคะแต่ในที่นี้นะเราก็ยังมีความรู้สึกที่คิดถึงด้วยเสียใจด้วยรู้สึกเสียดายเวลาที่ผ่านมาแล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับว่าตัวเขาเนี่ยจะ เผื่อว่าเขาจะกลับมาหรือเขาจะมีแนวโน้มอะไรต่อไปนะคะเกี่ยวกับคุณเนาะ ทีนี้ สถานการณ์ความรักฝั่งเขานะคะ Queen of Wands The Star นะคะ สำหรับคนคนนี้เขากำลังเดทอยู่กับใครคนใหม่นะคะกำลัง dating อยู่กับใครคนใหม่มีทั้งความรักความหลงแต่โดยรวมแล้ว เป็นในเรื่องของความลุ่มหลงนะคะช่วงนี้เขาอาจจะเป็น feeling ที่ in love นิดนึงนะคะฟังอาจจะจุกๆนิดนึงคือ in love นะคะแล้วก็มีการออกไปเดทออกไปเจอครอบครัวต่างๆนะคะเป็นช่วงที่ ดอกไม้ผลิบานนิดนึงในฝั่งเขานะคะต่อไป แล้ว เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขาคิดรู้สึกยังไง สี่เหรียญนะคะ Queen of Wands 8ถ้วย เขารู้สึกผิดเหมือนกันนะแต่เขามองว่าการปล่อยไปมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วสำหรับคุณไม่อยากจะยื้อเอาไว้อีกนะคะเป็นการทำร้ายใจคุณไปเรื่อยๆหรือทำร้าย ใจเขาด้วยนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์เขามองว่า มันไม่คลิกกันแล้วอ่ะยังไงคือปล่อยไปน่าจะดีที่สุดเขาก็ยังเก็บคุณไว้ในใจนะคือเหมือนกับว่า รักแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้คิดว่าการแยกย้ายกันไปมันก็คงจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด ระหว่างคุณกับเขานะคะเขาคิดแบบนั้นเนาะจากไพ่ ตัวคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะคะ Strength 3ถ้วย คุณก็พยายามที่จะออกไปใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนฝูงนะคะ แต่บางทีก็มีคำพูดจากคนรอบข้างนะคะ ที่เอาแบบเรื่องของเขามาพูดบ้าง จนทำให้เรารู้สึกว่า เราก็ยัง move on ไม่ได้นะคะ หรือ move on ได้ยากขึ้นนะ มีการแอบส่องแอบดูเกี่ยวกับตัวเขาด้วยนะคะ และในบางคนมีการบล็อกนะ ปิดกั้นกันทางโซเชียลมีเดียนะคะ หรือความรู้สึก ปิดกั้นบล็อกก็สร้าง Account อีก Account หนึ่งนะคะ ไปส่องเนาะ ต่อไปข้อความจากเขา ถึงคุณนะคะ ฉันเสียใจนะที่แบบโกหกคุณน่ะนะคะ ถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากให้แบบสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แบบนี้นะ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ควรให้คุณเข้ามาใกล้ฉันเลยนะคะ คือคิดว่าน่าจะเป็นการบล็อกหรือหายไป เป็นแนวทางที่น่าจะดีต่อทั้งสองฝ่าย ทั้งตัวคุณเองด้วยแล้วก็ ทั้งตัวเขาด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะ บทสรุปนะคะ 5ถ้วยนะ คิดถึงคนเก่าๆ แต่คนคนนั้นมีการเริ่มต้นใหม่แล้ว ตัวคุณก็มีการเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน การเริ่มต้นใหม่ของคุณคือเริ่มที่ตัวเราเองนะคะ ไพ่ก็บอกว่าให้เรา move on เดินหน้าต่อดีกว่า โอกาสที่เขาจะกลับมายังไม่มีนะคะ ส่วนไพ่ความรักนะ past life relationship ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีความผูกพันกันมากนะคะ มีความเชื่อบางอย่างว่าน่าจะเป็นลักษณะของคู่กัน มีความผูกพัน มีความดึงดูดกันมากมายนะคะ แต่ในที่นี้นะ คุณก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้เจอความรักครั้งใหม่นะคะ หากคุณเปิดใจนะคะ มองว่าความรักครั้งใหม่เนี่ยอาจจะดำเนินไปถึงการ commitment หรือการเลื่อนขั้นความสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่เป็นแบบ เข้ามาแล้วก็หายไป หรือเข้ามาคนคุยแล้วก็ประวิงเวลาไม่ใช่แนวนั้น จะมาแนวจริงจังนะคะ คนใหม่นะ โอเค ต่อไป แยกย่อยนะคะ 12 ราศี ราศีใดมีเกณฑ์ที่จะกลับมาบ้างนะคะ หรือไพ่จะสื่ออะไรระหว่างเขาถึงคุณ เมษนะคะ กลับมาไหม 8 ดาบ 6 ถ้วย คิดนะคะ คิด ได้แต่คิด คิดถึงไหม คิดถึง อยากกลับมาไหม อยากกลับ แต่เขาก็ค่อนข้างจะคิดเยอะ กลับมาดีไหม กลับมาแล้วจะเป็นยังไง จะกลับมายังไง โน่นนั่นนี่นะคะ โอเค ทำได้แค่คิดนะ คนนี้นะคะ ต่อไป พฤษภ พฤษภนะคะ Nine of Pentacles คนคนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะกลับมา แต่คุณอาจจะต้องอยู่ใน จุดที่จะต้องยอมเขา หรือจะต้องอ่อนต่อเขาหลายๆอย่างนะคะ ต้องอยู่ในการควบคุมหรือ control ของเขานะ มันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือเปล่านะคะ ต่อไปเมถุน เมถุน The Star นะคะสำหรับคนคนนี้นะ เขามีการเริ่มต้นใหม่นะคะกำลังเดทอยู่กับใครบางคนนะคะ อาจจะ move on ไปแล้วนะ โอเค ต่อไป กรกฎ Queen of Wands Queen of Pentacles 10 ดาบนะคะ คนคนนี้มองว่ายังไม่กลับมานะคะ <coughs> เขาก็รู้สึกว่าทำให้คุณเสียใจเยอะมากๆ หรือในทางกลับกัน ต่างคนก็ต่างผิดหวังและเสียใจด้วยกันทั้งคู่ และความรู้สึกผิดความรู้สึกแย่ มันก็ยังมีอยู่เยอะนะคะ และเขาก็ไม่คิดว่า จะกลับมานะ ยังไม่คิดที่จะกลับมานะคะ ต่อไปสิงห์ สิงห์นะคะ King of Cup Hangman สำหรับคนคนนี้ก็ยังไม่ได้กลับมาเช่นกันนะคะ ฝากบาดแผลเอาไว้เยอะ จมอยู่กับคำพูด คำด่า คำพูดที่ทำร้ายทิ่มแทงใจกันนะคะ กันย์ 6 ถ้วย Queen of Wands โอกาสที่จะกลับมาติดต่อ กันกับคนเก่าก็มีสูงนะคะสำหรับกันนะ โอเค มีลุ้น ต่อไป ตุล ตุลนะคะ 2 ถ้วย 6 ดาบ มีโอกาสที่เขาจะวนกลับมา ทักทายพูดคุยว่าเขายังมีความรู้สึกดีต่อคุณอยู่ ยังมีความรักต่อคุณอยู่ แต่การทักทายหรือกลับมาเนี่ยจะมามาหายหายนะคะ จะไม่ได้แน่นิ่งหรือกลับมาในลักษณะของความมั่นคงนะ ต่อไปนะคะ พิจิก พิจิกนะคะ Empress นะคะ Temperance 8 ดาบ แล้วก็ 8 ไม้เท้านะคะ มีโอกาสสูงที่จะติดต่อกัน มีโอกาสที่จะได้พูดคุย อาจจะเป็นการสะสางในเรื่องราวในอดีตนะคะ หรือเป็นการสะสางเรื่องที่ยังจะต้องพูดคุยกันอยู่ อาจจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องหนี้สินนะคะ หรือเรื่องลูกหลานต่างๆนะคะ แต่ความรู้สึกเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ต่อไปนะคะ ธนู ธนูนะคะ Queen of Swords โอเค คนคนนี้นะคะ ยังไม่กลับมานะ อีโก้เขาเยอะด้วยนะคะ แล้วก็ดูเหมือน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันยังคงทิ่มใจ ทิ่มแทงใจอยู่นะคะ ความเสียใจ ความรู้สึกที่ไม่ดี ซึ่งกันและกันก็ยังมีอยู่เยอะสำหรับคนคนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ มังกร แฮงแมน 6 ไม้เท้า คิดเยอะค่ะ คิดที่จะกลับมา แต่อาจจะลีลาเยอะนิดนึงนะคะ จะยังไม่ได้กลับมาในช่วงต้นๆหรือกลางๆเดือน จะมาในช่วงปลายเดือนหรือเดือนหน้าอีกทีนึงนะคะ ใช้เวลานิดนึงนะสำหรับคนคนนี้ ต่อไปนะคะ กุมภ์ กลับมาไหม 8 ดาบนะคะ 3 ไม้เท้า Wheel of Fortune 10 ไม้เท้า หนักใจอะ โอกาสกลับมามีไหมมีนะคะ แต่น้อย น้อยนิดหนึ่ง ทุกอย่าง มันเหมือนกับว่า มันมีแรงกดดันเยอะในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา โอกาสที่จะกลับมาเนี่ย น่าจะน้อยกว่าหลายๆราศีนะคะ ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ สุดท้ายนะคะ มีน 10 ดาบนะคะ Page of Cups 4 ไม้เท้า สำหรับคนคนนี้เจ็บแล้วจบนะคะ กำลังเดินหน้าเดทกับใครบางคนอยู่ และมีโอกาสที่จะคอมมิตเมนต์ ในอนาคตอันใกล้นี้กับคนใหม่นะคะ โอเค คลิปของ ธาตุลมก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ